พูดถึงเรื่องการอนุรักษ์นิดหนึ่งว่า ในบ้านเราเนี่ย การที่มีคนเพิ่มขึ้นอย่างมากประชากรเราเพิ่มขึ้นอย่างมาก จนเป็น 54-55 ล้านเลย มันทำให้ความต้องการพื้นที่มีมากราษฎรที่ยังไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ ยังต้องอาศัยพื้นที่อยู่การทำลายเพื่อจะ มีที่ทำกินมีมาก ดังนั้นการที่จะรักษาป่าทุ่งใหญ่นเรศวรไว้ให้เป็นสมบัติ เป็นผืนป่าอนุรักษ์ต่อไป ได้ใช่ไหม ทาง กรมป่าไม้ไม่ใช่คนที่รับผิดชอบคนเดียวกรมป่าไม้เหมือน เป็น ลูกจ้างของรัฐบาล รัฐบาลมีหน้าที่ตัดสินใจว่า จะให้กรมป่าไม้รักษาป่าได้ยังไงถ้ากรมป่าไม้เป็นคนปฏิบัติ กรมป่าไม้ขอว่าควรจะมีเจ้าหน้าที่กี่คนควรจะมีคนที่ทำงานกี่คนถ้าเทียบกับความสำคัญของพื้นที่หรือขนาดของพื้นที่งบประมาณที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือว่าพื้นที่อนุรักษ์เนี่ยควรจะได้รับการดูแลรักษา มันสมกันมันสมดุลกัน หรือไม่
สายธารแห่งป่าลำเนา มีภูเขาที่กว้างใหญ่ แต่มีใครรู้ถึงจิตใจ จากผู้ชาย คนหนึ่ง เขาเสียสละปานไหน เพื่อสัตว์น้อยใหญ่ได้มีที่พึ่ง ยังมีคนที่กล่าวถึงเขาคือหนึ่งเดียวในห้วยขาแข้ง ชายผู้เสียสละ สละชีพเพื่อป่าพงไพร โอ้ใคร เล่าใครที่ทำได้ดี ดังเขา เขาเสียสละเท่าใด เพื่อป่าทุ่งใหญ่ที่ห้วยขาแข้ง แสงเทียนกำลังอ่อนแรงและดับไป ในวันที่1 กันยา สืบ นาคะเสถียร เขาเป็นทั้งนักเขียนนักอนุรักษ์ สืบเขามีใจรัก เขาต้องปกปักป่าห้วยขาแข้ง สืบนาคะเสถียร เขาเป็นนักเขียนนักอนุรักษ์ สืบ เขามีใจรัก เขาต้องปกปักป่าห้วยขาแข้ง สายทานแห่งป่าทุ่งใหญ่ จังหวัดอุทัยนาห้วยขาแข้ง สายตาอันกล้าแก่งยังคงจารึกเอาไว้ตลอดกาล เขาคือตำนานคนรักป่าจงบอกลูกหลานจดจำขึ้นใจ นาสืบท่านหลับบนฟ้าใสของหมู่แมกไม้ในวิมานเอ่ย นาสืบท่านหลับบนฟ้าใส บนหมู่แมกไม้ในวิมานเอ่ย สืบเอ่ยสืบนาคะเสถียร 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 สืบเอ่ย วีระบุรุษป่าห้วยขาแข้ง